โอ้ยมาอีกแล้วครับที่ดินเงินผ่อน เก้าสิบเก้า งวด ฟังไม่ผิดครับ เก้าสิบเก้า งวด แปลงละร้อยตารางวา แสนกว่าบาทต่อแปลงนะครับ นี่บรรยากาศดีมากเลยอยู่กลางชุมชนมีต้นมูต้นไม้เต็มเลยอ่ามีขุดบ่อเก็บน้ำได้ด้วย แล้วที่สำคัญนี่เจ้าของมาอยู่กับเราด้วยเออเดี๋ยวไปคุยกันว่าเป็นไงบ้างไปเลย แล้วผมก็หูผึ่งเลยนะที่ดินเงินผ่อน เก้าสิบเก้า งวดนะครับไม่ได้มีบ่อยนะแล้วผมเชื่อว่าแปลงนี้สวยคุ้มค่าอยู่กลางชุมชนใครซื้อไปนี่โอ้โหคุ้มเหนือคุ้มอ่ะคุ้มในคุ้มไปไปคุยกับเจ้าของใจดีของเรากัน อ่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอยครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมเบียร์นะครับวัฒนยูนะครับเพจอ่าวัฒนยูบางกอกอินเตอร์ไพรส์นะครับที่ดินสไตล์คนเมืองครับผม
อ่า โอเคครับผมเดี๋ยวรายละเอียดผมผมค่อยคุยว่าเป็นยังไงบ้างเนาะโอ้โหแสดงว่ารถมาแล้วกำลังสัญจรกันเยอะเลย ผมถามคุณเบียร์ก่อนนะครับก่อนจะถามอย่างอื่นก่อนจะถามว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกัน
ครับ ครับตอนนี้นะครับเราอ่าอยู่อ่าอยู่ที่ตำบลหนองยะไซครับอำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
อ่าตรงนี้อยากรู้เหมือนกันแต่อยากรู้เป็นอันดับรองๆที่ผมอยากรู้แบบอันดับต้นๆน่ะจริงไหมครับว่าที่ดินเงินผ่อนเก้าสิบเก้างวด
จริงครับพี่บอยเก้าสิบเก้างวดครับ
มีตัวตนจริงๆเหรอครับ
มีครับผม
อ่ามันต้องเป็นโฉนดคุดฟ้าแน่เลย
อ่ะเป็นคุดแดงครับผม
คุดแดงใช่ไหมครับสีเดียวกับธงในโครงการเราเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ถูกต้องครับผม
อ่าเดี๋ยวผมถามต่อไปนิดนึงผมจะค่อยๆถามแล้วจะให้พาเดินชมนิดนึงนะครับ
ครับ
ที่ดินเงินผ่อนเก้าสิบเก้างวดเนี่ยแปลงเราเนี่ยแปลงละกี่กี่กี่พื้นที่เท่าไหร่ครับ
ก็ของผมนะครับจะอ่าอ่าจัดขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยตารางวาครับผมตอนตอนตอนนี้มีเจ็ดล็อกครับ
เจ็ดล็อกนะครับที่เมื่อกี้ตอนต้นที่เกริ่นมาที่คุณเบียร์เกริ่นมาเนี่ยเราอยู่ที่ไหนนะขออีกเที่ยวนึงฮะ
เราอยู่ที่ตำบลหนองยะไซครับอำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ห่างจากกรุงเทพไกลไหมครับเนี่ยฮะ
ห่างจากกรุงเทพก็ประมาณอ่าร้อยสี่สิบโลได้ครับพี่บอย
ขับรถสองชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว
ครับ
อ่ามันต้องแบบอยู่ในที่กันดารรกร้างน้ำไม่มีไฟไม่มีแน่เลยถนนไม่ดีแน่เลยมันถึงถูกขนาดนี้
อ๋อของผมนะครับกล้าการันตีได้เลยว่าจัดอยู่ในชุมชนนะครับก็ห่างจากสอ่ารัศมีตัวตลาดเนี่ยแค่สามกิโลเท่านั้นเองครับพี่บอยขับรถสิบนาทีถึงเลยครับ
ตลาดอะไรอะครับ
อ่าอยู่ตลาดหนองยะไซครับพี่
อ๋อก็พูดง่ายๆเลยว่า สามสี่ นาทีเนี่ยขับไปตัวอำเภอ
ใช่ครับ
หน่อยเดียวอะไรตลาดธนาคาร มีโรงพยาบาลไหมครับ
มีครับมีโรงพยาบาลครับอ่าห้างสรรพสินค้านะครับอ่าเซเว่นซีเจแล้วก็ตลาดสดตอนเช้าตลาดสดตอนเย็นครับสาธารณูปโภคนะครับครบวงจรเลยทีเดียวครับผม
โอ้โห อ่ะอย่างนี้คุณลุงคุณป้าก็ขับรถจักรยานไปได้เลยขี่จักรยานปั่นจักรยาน
ถ้าออกกำลังกายก็ปั่นจักรยานได้ครับ
สบายเลย
ครับผม
นะครับเอ๊ะเสาไฟมีด้วยเหรอครับ
ก็มีครับพี่บอยสังเกตได้ว่าเสาไฟนะครับรอบเลยครับพี่
มันมีทั้งแรงสูงมันมีทั้งแรงต่ำ
อ่า ครับ
อ่าแสดงว่าชุมชนเยอะ
ชุมชนเยอะครับ
แถวนี้สักกี่ครัวเรือนครับ
อ่าหมู่บ้านนะครับตกเกือบสองร้อยหลังคาเรือนได้นะครับตรงนี้
โอ้โหเมื่อกี้ผมบินโดรนนะโอ้โหแนะแบบเรียกว่าแน่นหนาแต่ไม่แออัดอ่าแล้วที่สำคัญบังเอิญบินโดรนสายตาผมเหลือบไปเห็นเขาขุดบ่อเก็บน้ำได้ด้วย
ครับผม ครับ
แสดงว่าดินแถวนี้ดี
ดินดีครับ
แต่มันมีข้ออ่าเขาเรียกว่าหนองหญ้าไซอ่ะเขาบอกมันเป็นดินทรายเหรอครับ
ก็ส่วนใหญ่แต่ละพื้นที่ครับก็มันจะมีบางจุดที่ทั้งทั้งเป็นทั้งดินทรายแล้วก็ดินร่วนครับขึ้นอยู่แต่ละพื้นที่ครับพี่บอย
อืม อ่าเอ๊ะแต่เห็นดินเนี่ยพูดถึงดินเนี่ยผมอ่าเอาแล้วผมสายตาผมสอดส่องไปแล้ว
ครับ ครับ
ดินตรงเนี้ยถมให้แล้ว
ถมเรียบร้อยครับ
อ่าผมถามก่อนก่อนจะถามรายละเอียดมากมายไปกว่านี้หนึ่งร้อยตารางวาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ครับ หนึ่งร้อยตารางวาตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับพี่บอย
หนึ่งแสนแปดหมื่นเป็นโฉนดคุดแดง
ครับ เป็นคุดแดงครับ
อ่ามีทางสาธารณะตัดหน้าที่ทั้งหมด
ใช่ครับ
ในโฉนดระบุชัด
ครับ
อ่าอันนี้สบายใจได้อันนี้เป็นเงินสดนะแต่ถ้าเงินผ่อนขอมีดอกเบี้ยบ้างแต่มีสามารถสูงสุดได้เท่าไหร่กี่งวดนะฮะ
ใช่ครับ ครับ สูงสุดได้เก้าสิบเก้างวดเลยครับพี่
อ่าเดี๋ยวจะให้อ่าพาผมเดินชมนิดนึงแต่ทีนี้ผมเหลือบไปเห็นเนี่ยถนน
ครับ
มันไม่ใช่คอนกรีตหรือไม่ใช่ลาดยางเหรอครับ
ครับอ่าถนนหน้าโครงการของเรานะครับตอนนี้อ่า อ่าทางงบอบตนะครับสร้างคอนกรีตครับมาถึงหน้าแปลงเราแล้วครับพี่บอยแล้วก็
ไหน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 ฮะ
เนี่ยครับสังเกตได้ว่าซ้ายมือเราจะเป็นถนนคอนกรีตแล้วก็ครับก็อ่าน่าจะเป็นงบประมาณของปีหน้าต้นต้นปีครับเขาก็จะทำคอนกรีตนะครับอ่ายาวเลยครับยาวไปชนตรงหน้าวัดกาญจนารามครับพี่บอยสังเกตได้ว่าหน้าวัดกาญจนารามเนี่ยจะเป็นคอนกรีตหมดแล้วนะครับเหลือแต่หน้าโครงการนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ลำเอียงใช่ไหม <laughs> เขาไม่ได้กลั่นแกล้งไม่ได้ลำเอียง
ครับเป็นอยู่ที่งบประมาณครับพี่บอยครับงบหมด
งบหมดอ่าเดี๋ยวมาต่อเอาง่ายๆเลยฮะถนนคอนกรีตเนี่ยนะครับเนี่ยจบตรงธงแดงคือหน้าโครงการเราเลยอันนี้คือด้านท้ายใช่ไหมครับ
ด้านท้ายครับพี่
เขาทำหัวกับท้ายมาชนกัน
ครับผม
แล้วก็อันนี้คือหน้าที่ของเรา
ครับ
คาดว่าเดี๋ยวคงจะมาเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับ
งบใหม่ก็มาละ
ใช่ครับ
อ่ะขออนุญาตพาเดินชมนิดนึงนะครับ
ครับเชิญด้านในครับ
อ่าทีนี้ถนนเนี่ยเมื่อกี้คุณเวียบอกวัดอะไรนะ
อ่าติดกับวัดกาญจนารามครับ
ซึ่งวัดห่างจากเนี่ยประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรได้ไหมฮะ
ได้ครับพี่บอย
อ๋อแสดงว่ามันเป็นถนนอย่างเงี้ยห้าหกร้อยเมตร
ครับ
เดี๋ยวเขาก็ทำต่อ
ครับ
ทีนี้ท่านผู้ชมถ้าเกิดอยากรู้เนี่ยบอกตลาดหนองหญ้าไซเนี่ยโอ้งงไปหมดเลยมันอยู่ตรงไหน <laughs> ให้จับพิกัดวัดอะไรนะฮะ
อ่าถ้าเรามาตลาดหนองยาไซผมให้แนะนำให้จับพิกัดตรงปตทดีกว่าครับพี่บอย
ปตท
อ่าปตทหนองยาไซจะง่ายกว่า
อ่า แล้ววัดเมื่อกี้วัดชื่ออะไรนะครับ
วัดกาญจนารามครับ
จับพิกัดตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้ครับพี่บอยถ้าจะมาแปลงที่ดิน
อ่าได้สองที่แล้วครับ อ่าที่ดินตรงนี้ถมแล้วสูงสักกี่กี่เซนกี่อะไรยังไง
อ่าถมผมถมสูงระดับถนนครับพี่บอยถนนพื้นถนนเลย
เท่าถนนถมมานานหรือยังครับ
ถมมาประมาณปีหนึ่งแล้วครับแน่นเลยครับ
แสดงว่าดินเนี่ยเริ่มอยู่ตัวแล้ว
ครับ
อ่าเพียงแต่ว่าเราเนี่ยเวลาหญ้าเยอะมันรกเราก็มาไถ
ครับปรับพื้นที่
มัน อ่ามันก็เลยดูเหมือนเพิ่งถมแต่จริงถมมานานแล้วอ่าถมมาเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนก่อนเป็นพื้นครับเป็นพื้นนาทุ่งนาอย่างนี้เลย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเหลือบไปเห็นนี่
ครับ
ที่อย่างเงี้ยคนเมืองกรุงมาซื้อไปแน่เลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้ก็เป็นที่แบ่งล็อก
ถูกต้องครับ
เขาซื้อไปแล้ว
ครับ
แสดงว่าตรงนี้จะเป็นสังคมคนเมืองกรุงมาอยู่ด้วย
ใช่ครับ
อ่าเหมือนป้ายนั่นเลยหรือเปล่า
อ่าใช่ครับพี่เป็นที่ดินสไตล์คนเมืองเลย
อ่ามันต่างยังไงฮะระหว่างระหว่างสไตล์คนเมืองกับสไตล์คนแบบพื้นๆบ้านๆ
ก็ถ้าคนเมืองเนี่ยตอนนี้เขาจะนิยมชอบแบบที่ดินแบบว่าอยู่ใกล้ความเจริญครับพี่บอยระบบ น้ำไฟพร้อมแล้วแบบที่ดินยิ่งถมแล้วด้วยก็ลูกค้าก็ไม่ต้องทำอะไรเลยที่ดินสำเร็จรูปพร้อมอยู่ครับพี่บอยอย่างนี้คือเรียกว่าสไตล์คนเมืองครับ
อ๋อ ครับ อ่าแล้วก็มีธรรมชาติห้อมล้อม
ใช่ครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาติด้วย
สายตาผมเหลือบไปเห็นนะ
ครับ
เอ ห้า จองแล้วคืออะไรครับเนี่ยครับ
ก็ตอนนี้มีลูกค้าจองครับพี่บอยจองเรียบร้อยแล้วก็ลูกค้ามาชมแล้วก็ชอบแปลงนี้เลยเพราะว่าแปลงนี้จะมีพื้นที่ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตารางวา
อ๋อ เรียบร้อยไปแล้วอ่าไม่เป็นไรยังคงยังเหลือแป้งอื่นอีกนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ มีครับผม
ประปานี่มีแน่นอนใช่ไหมครับ
ประปามีแน่นอนครับ
เป็นประปาอะไรอะครับ
จะเป็นประปาหมู่บ้านครับพี่
อ๋อแสดงว่าแน่นอนละเรามีน้ำใช้เรามีไฟใช้
ครับ ครับ
อ่าอินเทอร์เน็ตมีอยู่แล้วแถวนี้
อินเทอร์เน็ตมีครับพี่สัญญาณแรงชัดทั่วไทยด้วย
นี่ผมเห็นแล้วละสายระยงระยางเต็มไปหมดเลย
ครับ
อ่ะแสดงว่าตอนนี้เหลือไม่กี่แปลง
ใช่ครับ
อ่าเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งแสนแปด
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับ
อ่าครับผมทีนี้ แปลงตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยเหลือสักกี่แปลงครับเนี่ยฮะ
ก็ถ้าถ้าโซนด้านหน้านะครับพี่บอยตอนนี้มันจะเหลือว่างอยู่หนึ่งแปลงครับพี่บอยจะเป็นล็อก เอ สอง ครับจะมีพื้นที่ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบสามตารางวาครับ
เริ่มจากไหนครับเนี่ยฮะ
อาจะอาเริ่มตั้งแต่ธงนี้ครับธงนี้แล้วก็ไปธงที่สองครับพี่บอยแล้วก็
ธงนี้ ธงธงไทยนู่นเลย
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็ยาวไปยันธงตรงกลางครับผมสีแดงตรงกลางแล้วก็
อ่า อ๋ อ
มาตรงตรงนี้ครับติดถนนเนี่ยครับพี่บอย
ครับ อันนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึง
ใหญ่ครับ
ขนาดเท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งร้อยสามสิบสามตารางวาครับ
ถ้าเป็นสดขายเท่าไหร่ครับ
สดตอนนี้อ่าหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
เอ๊ะ เดี๋ยวผมฟังผิดหรือเปล่าถ้าเงินสดนะครับแปลงร้อยตารางวาเราขายแสนแปด
ครับ แสนแปด
แต่ถ้าร้อยสามสิบกว่าตารางวาขายแสนเก้า
ครับ
ห่างกันหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นเท่านั้นครับพี่บอย
โอ้โหเป็นผมผมก็เอาอันนี้ละเพราะหนึ่ง
ผมขายกระชากราคาเลย
หนึ่งหมื่นแต่ได้ที่เพิ่มถึงสามสิบกว่าตารางวา
ครับ
โอ้คุ้มค่าเลยครับแล้วใครไปเอาป้ายอะไรมาติดไว้เนี่ยฮะ
ตัวนี้เป็นป้ายโครงการครับพี่บอย
อ๋อโครงการสาม
ครับ
วัฒนยู
วัฒนยูครับ
วัฒนยูชื่อใครครับเนี่ย
ครับ เป็นชื่อผมเองครับ
อ๋อโอเคโอเคจะได้จับจดจำกันไว้
ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะสนใจเนี่ยอยากจะเข้าไปติดตามสื่อออนไลน์ไว้ก่อนสมมุติว่าแปลงเนี้ย
ครับ
ช้าไปสองวันหมดแล้ว
ครับ
ไม่ทันแล้วรอแปลงหน้าต่อไปเนี่ยเข้าไปติดตามได้ที่ไหนครับ
ก็ตอนนี้นะครับอาติดต่อผมในทุกอาสองช่องทางตอนนี้มีเพจครับชื่อว่าเพจวัฒนยูบางกอกอินเตอร์ไพรส์นะครับที่ดินสไตล์คนเมืองแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook ครับส่วนตัว Beer Story ครับผม
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับ
อาภาษาอังกฤษครับแต่ถ้าเป็นเพจภาษาไทยเลยครับวัฒนยูบางกอกอินเตอร์ไพรส์
อ่า อ่าอ๋อชื่อนี้ชื่อนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นเพจครับผม
ป้ายใหญ่ ครับผมถ้าสนใจนี่โทรมาเบอร์อะไรครับเนี่ย
ก็สนใจครับติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สามครับสอง หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สามครับผม
รบกวนอีกสักเที่ยวสิครับ
ครับเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สามครับ
เอ้าทำไมเบอร์ไปตรงกับป้ายข้างหลังล่ะครับเนี่ย
<laughs> เป็นเบอร์โทรผมเองครับพี่บอยเบอร์เดียวกันครับ
เบอร์เดียวกันเลยใช่ไหมครับ อ่าทีนี้ผมสอบถามหน่อยท่านผู้ชมที่ชมเนี่ยหรือ เอฟ ซี ที่ตามมาเนี่ยคงงงว่าข้างหลังเนี่ยมันคือโกดังอะไรยังไงครับ
อ่าตัวนี้ครับจะเป็นโกดังเก็บรถครับพี่บอยจะจะเป็นเก็บพวกรถเกี่ยวข้าวรถสิบล้อครับจะเป็นโกดังของแปลอาบ้านแปลงข้างเคียงด้านหลัง
อ๋อ เป็นข้างเคียง
ครับ
อ่าทีเนี้ย เอ่อมันบังลมบังอะไรไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็อารมณ์ส่วนใหญ่จะไม่บังนะครับพี่บอยเพราะว่ามันจะเป็นโกดังเปิดโล่งครับ
อ่าอันนั้นก็สบายใจได้อ่าเดี๋ยวบางคนเอ๊ะโรงงานอุตสาหกรรมอะไรหรือเปล่าไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะรบกวนพาให้เดินชมตรงนี้นิดนึงฮะ
ได้ครับ
เดินชมลัดเลาะกันไปนะครับจริงๆเพื่อนบ้านเยอะนะมองไปเนี่ยไกลๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยรอบด้าน รอบด้านนะฮะนิดนึงครับผมที่ผมเห็นเนี่ยมันอ้อยใช่ไหมครับ
อ๋อตัวนี้จะเป็นหญ้าเนเปียครับพี่เป็นหญ้าเนเปียสำหรับเอาเอาไว้ทำอาอาหารสัตว์ครับเป็นวัวหรือว่าแพะเงี้ยครับ
อ๋อ เนี่ยนะที่เราเห็นเขียวๆเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่อ้อยแล้วเขาคงไม่เผาเพราะเขาเก็บใบขาย
ครับ ครับ
พูดง่ายๆว่าเลยหญ้าสำหรับให้สัตว์กิน
ครับ
แพะวัวอะไรกระต่ายพวกนี้กินใช่ไหมฮะ
กินได้ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวมลภาวะไม่ต้องกลัวมลพิษ
ครับผม
อ่านั่นก็สบายใจได้อีกหนึ่งเคสนะครับ อันนี้สมมุติว่าคนมาดูเนี่ยนะฮะชอบวางเงินดาวเงินจองเงินอะไรเยอะไหม
ตัวนี้ผมดาวแค่สิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่บอยอย่างเช่นว่าอ่ายกตัวอย่างอย่างอย่างแปลงนี้นะครับราคาแสนเก้าก็วางหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
ครับ อ่านี่คือกรณีเงินสด
ครับ
อ่าวาง สิบเปอร์เซ็นต์ ของแสนเก้าก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน
ครับ
ให้เวลานานไหมครับ
ตัวนี้มีระยะเวลาหกเดือนครับ
หกเดือนอ่า
ครับ
สมมุติว่าอ่า คนมาวางปุ๊บเนี่ยเวลาไปโอนที่สำนักงานที่ดินไม่นานโฉนดก็ได้รับใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ่าอันนั้นก็สบายใจได้โฉนดนี้โฉนดทิพย์หรือโฉนดจริงครับ
ครับ โฉนดจริงแน่นอนครับพี่
ไม่ใช่มโนดอ่าโฉนดมโนนะของจริง
<laughs> ของจริงครับผม
อ่า อีกหนึ่งคำถามอ่ะเดินไปกันคุยกันไปเรื่อยๆครับโหนี่ผมชอบตรงที่ว่าที่นี่ถมให้แล้วด้วย
ครับ ครับ
ที่ชอบคือว่า แถวเนี้ยมันมีหมู่บ้านแต่คำถามที่ผมจะถามอะฮะน้ำมันท่วมเฉลี่ยปีละกี่เดือน
ครับ อ๋อถ้าอำเภอหนองหญ้าไซนะครับพี่พี่บอยผมจะเรียนแจ้งก่อนว่าอำเภอเนี้ยมันจะเป็นที่ที่ราบสูงครับเวลาน้ำน้ำนั้นไม่ท่วมแน่นอนพี่บอย อ่าเต็มที่แค่ฝนตกหนักมาแล้วก็ขังแต่แต่ว่าจะแห้งไปเองครับ
อ่าเป็นธรรมดาฝนตก
ถูกต้องครับ
แต่น้ำท่วมไม่เคยมี
ไม่เคยมีครับพี่
แล้วปีที่ชาวบ้านชาวช่องกันท่วมหนักๆล่ะครับ
ตัวนั้นจะเป็นปีห้าสี่ส่วนใหญ่จะท่วมอ่าใกล้ๆลุ่มแม่น้ำท่าจีนครับจะอยู่ทางโซนบางปะมาสองพี่น้องอะไรพวกเนี้ยครับ
แล้วตรงนี้ล่ะฮะ
ตัวนี้ไม่ท่วมแน่นอนครับพี่บอย
ไม่ท่วม คือไม่ว่าจะปีห้าสี่ปีหกสี่หรือปีไหนๆก็ไม่ท่วม
ใช่ครับ
อ่า แล้งมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก
ใช่ครับ
คือถามว่าบางคนก็บอกเอ้ยเกิดฝนไม่ตกมันก็คงจะแล้งมันไม่ได้แล้งอะไรมากมายเป็นปกติเลย
ครับผม
แล้วดินที่ถมเนี่ยนะครับสามารถปลูกต้นไม้ได้
ปลูกได้ครับเพราะว่าผมเอาหน้าดินมาถมให้ครับ
อ๋อ
ก็จะปลูกต้นไม้ได้ครับพี่
ผมสังเกตดินเป็นดินดีนะ
ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่ดินพวกดินมีหินกงหินกรวดไม่ใช่
ครับ
สบายเลยตรงนี้
ครับผม
อ่ะโอ้ เอ สอง นี่ว่างใครสนใจยังไงมา
ครับ
ชมกันได้เลยแล้วอย่างนี้ผมถามนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าคนอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆอยู่เชียงใหม่อยู่สุราษฎร์อยู่ภูเก็ตอ่าอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดบอกว่าเออฉันยังมาไม่ทันเลยแต่ฉันเนี่ยใจร้อนกลัวจะโดนคนอื่นเนี่ยฉกไปอีกแล้วกลัวไม่ทันโอนจองก่อนเลยได้ไหม
โอนจองได้ครับ
โดยที่ตัวเองยังไม่มา
ใช่ครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้ผมที่เบอร์ตรงแล้วก็อ่าเดี๋ยวผมจะส่งรูปส่งอ่าเป็นคลิปวิดีโอให้แล้วก็ให้ลูกค้าตัดสินใจดูได้ครับ
อ่า พอโอนจองเนี่ยเขายังไม่มาดูเนี่ยปรากฏว่า
ครับ
เขาก็ยังกลัวกันอยู่ว่าเราจะโกงไหมถามตรงๆถามแบบหยาบๆชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยแหละฮะ
ครับ อ่ามีครับลูกค้ายังไม่เคยไปดูที่เลยแล้วก็โอนจองกับผมแล้วก็เจอกันวันอ่าวันโอนกรรมสิทธิ์เลยที่กรมที่ดินก็ซื้อขายกันเลยครับพี่บอย
เราสบายใจได้
สบายใจได้ครับ
ไม่มีการโกงไม่มีการอะไรทั้งนั้น
ใช่ครับ
อ่านี่ท่านผู้ชมจะได้สบายใจนะครับกลัวไม่ทันไงเพราะฉะนั้นให้โทรมาก่อนโทรมาแล้วปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราค่อยให้ไลน์กัน
ครับ
เมื่อให้ไลน์แล้วค่อยเลือกกัน
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอเดินไปดูตรงนู้นนิดนึงอันนั้นบ้านเพื่อนบ้านใช่ไหมครับ
บ้านเพื่อนครับชุมชนใกล้บ้านครับ
อ่า
ใกล้เคียง
โอ้นี่เขาก็เตรียมปลูกบ้านเลยดิครับ
เตรียมปลูกครับเพิ่งถมนะฮะเพิ่งถมเดิมทีเขาถมแล้วแล้วก็เพิ่มเพิ่มถมสูงอีก
โอ้โหอย่าง อ่ะที่ผมจะให้คุณเบียร์พาไปดูด้านหลังเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าบ้านคนเยอะไหม
ครับ
อ่าถ้ามองอย่างเงี้ยฮะ รอบด้าน
ครับผม
รอบด้านเลยนะครับอันนู้นฝั่งนู้นก็ฝั่งคนเมืองที่มาซื้อไปแล้วเตรียมปลูกบ้าน
อ่าใช่ครับ
ฝั่งนู้นเข้าไปนี่รู้สึกว่าถนนนี้จะไปอีกไกลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นมันเป็นใยแมงมุม
ครับ
ไม่ต้องกลัวทางตัน
ครับ
อ่ะขอรบกวนอีกหน่อยหนึ่งที่จะไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ตรงข้างๆเรานี่นี่ขวามือนี่คือแปลง เอ สอง ใช่ไหมครับ
อ่าตัวนี้จะเป็น เอ หนึ่ง ครับพี่บอย
เอ หนึ่ง ใช่ไหมฮะ
ครับ เอ หนึ่ง
ไปหรือยัง
เอ หนึ่ง จองแล้วครับ
ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยกลัวท่านผู้ชมงงก็ลองโทรมาถามดูว่าเอ๊ะเงินผ่อนเก้าสิบเก้างวดเนี่ยเงื่อนไขมันเป็นเท่าไหร่วางดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่อ่าเพราะบางคนดาวไม่เหมือนกัน
ครับ ครับผม
แล้วรู้สึกว่าผมได้ยินมาว่าถ้าแปลงนี้ใครไม่ทันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปิดโครงการใหม่อีก
ถูกต้องครับ
อ่าไกลไหมครับคร่าวๆ
ก็ไม่ไกลจากตัวตลาดตัวอำเภอครับอ่ารัศมีอยู่ประมาณสักวนๆอยู่สักประมาณสามกิโลถึงห้ากิโลครับ
อ่าผมถึงบอกว่าบางทีเนี่ยให้กดติดตามเพจกดติดตาม Facebook ไว้ก่อนเผื่อแปลงนี้ไม่ทันอกหักจะได้แปลงหน้าเปิดมาปุ๊บเข้าเป็นคนแรกเลยอ่าไปชมคนแรกๆเลยอ่ะเดินไปดูกันนิดนึงว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ A อะไรนะ เอ สาม
เอ สาม ครับ
ยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ครับยังว่างครับ
เอ สาม นี่พื้นที่เท่าไหร่ครับ
พื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาครับ
ร้อยตารางวาที่แสนแปดใช่ไหม
ครับราคาแสนแปดครับพี่บอยติดถนนสองด้านด้วยนะครับ
อ่า โอ้โหติดถนนในโครงการ
ครับผม
กับตรงนี้เป็นสาธารณะ
ใช่ครับสาธารณะ
สาธารณะคือถนนเข้าเข้าหมู่บ้านอ่าโอเคเลยครับสบายเลยอย่างนี้เอ๊ะแถวนี้โรงเรียนเยอะไหมครับโรงเรียน
ใช่ครับ อ่ามีทั้งโรงเรียนประถมแล้วก็โรงเรียนมัธยมครับ
มัธยมนี่ไกลไหมครับ
อ่าไม่ไกลครับพี่บอยอยู่ห่างจากตัวตลาดประมาณสองสามโลเองครับ
อ๋อไม่หรอกบางคนเผื่อเขาย้ายสำมะโนครัวอ่าพาลูกพาเต้าเนี่ยย้ายมาอยู่โรงเรียนก็จะง่ายๆเลยอ่า
ครับ ใช่ได้ครับ
โรงพยาบาลก็อย่างที่บอกไม่กี่กิโล
อ๋อโรงพยาบาลนี่ห่างจากตลาดสักประมาณหนึ่งกิโลเองครับพี่
ครับอยู่ในย่านนี้ทั้งหมดพูดง่ายๆอ่า
อยู่ในย่านนี้หมดเลยครับ ครบวงจรเลยครับผม
ครับครับงั้นก็สบายใจได้เนี่ยนะฮะเข้าไปเรื่อยๆ
ครับ
เดี๋ยวขอส่องนิดนึงนู่นนู่นนู่นเห็นไหมฮะถ้าใครเห็นบ้านคนเต็มไปหมดเลย
ครับ
ผมว่าซอยเนี้ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบหลังคาเรือนได้ไหมฮะ
ได้ประมาณนั้นครับ
ซอยเนี้ยนะอา
ใช่ครับเข้าไปด้าน่ในจะเป็นบ้านพักตากอากาศหมดเลย
พันพักตากอากาศแปลว่าอะไรครับ
ก็อ่าคนกรุงเทพคนเมืองนะครับเขาจะมาปลูกว่าอ่าเหมือนบ้านหลังที่สองนะครับมาปลูกไว้พักผ่อนยามเกษียณหรือไม่ก็มาอยู่เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับพี่
คือง่ายๆมาปลูกแบบสวยๆให้สบายใจเสาร์อาทิตย์หยุดงานก็ขับรถมามาค้างสักคืนนึงมาวันเสาร์วันอาทิตย์กลับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็บางคนเขาสร้างบ้านไว้ก่อนแล้วก็พอเกษียณอ่าหยุดงานเบื่อละเบื่อโลกความวุ่นวายของสังคมเมืองละก็มาอยู่ถาวรเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
อ่าโอเคคุณเบียร์รบกวนเดินนิดนึงฮะเดินนิดเดียวผมจะให้ดูตรงนี้นิดนึงจะได้เห็นเฟรมกล้องอ่านี่นู่นๆเต็มไปหมดเลยอยากให้ดูบินโดรนนะจะได้เห็นภาพชัด
ครับ
อ๋อโกดังมันเป็นอย่างนี้
โกดังครับโกดังเก็บเก็บรถครับ
นี่ ที่ผมจะให้มาดูทุกคนจะได้สบายใจแค่นั้นแหละครับ ว่ามันไม่มีอะไรอะนะฮะอ่า เพื่อนบ้านแถวนี้เป็นยังไงบ้างนิสัยถามตรงๆ
ก็อ่าอยู่แบบ อ่าส่วนตัวอยู่นะครับพี่บอยก็ก็ไม่ค่อยมีปัญหากันก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
อ่า ก็เป็นสังคมเมืองอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ดิเป็นสังคมบ้านๆ
ครับ ครับ
ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่กันมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายแต่มีความเป็นสมัยใหม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนกรุงเทพมาอยู่หรือคนปริมณฑลมาอยู่เนี่ยปรับตัวเข้ากันง่ายๆ
ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไหมครับถามตรงๆ
เอาจริงๆนะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ครับพี่บอยเขาก็นิสัยดีครับเพื่อนบ้าน
อ่า ครับมันไม่ใช่หรอกคนกรุงเทพบางคนเนี่ยเขาเขาเรียกว่าเขามีอดีตอดีตคือเมื่อก่อนเนี่ยเคยอยู่ตามชนบทพูดง่ายๆแล้วไปทำงานกรุงเทพ
ครับ ครับ
พอโตขึ้นมีเงินอยากจะซื้อที่ซื้อบ้านก็อยากจะหวนหากลับไปอยู่ในอดีตที่เหมือนที่ตัวเองเคยอยู่อ่ะ
ครับผม
สังคมการแบ่งปันอ่าตรงนี้นิดเดียวก็จบแล้วครับตรงนี้
ครับ
แปลงอะไรนะอันนี้ เอ สาม ป่ะ
ตัวนี้ เอ สาม ครับ
อ่าหนึ่งแสนแปด
ครับ
โอ้โห ช้าก็หมดตอนนี้รู้สึกว่าเหลือไม่กี่แปลงแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้จะเหลืออยู่แค่สี่แปลงสุดท้ายแล้วครับพี่บอย
ใครไวใครได้อ่าใครช้าใครอดใครไม่เชื่อใจก็อดไปใครพอมีกำลังให้โทรมาคุย
ครับ ครับผม ครับ
อ่าคุณเบียร์มีอะไรฝากท่านผู้ชมอีกสักนิดนึงไหมให้ติดตามโครงการนี้แล้วก็ติดตามโครงการของเราทุกๆโครงการ
ก็ผมนะครับ ขอฝากติดตามนะครับทุกๆโครงการของผมเลยนะครับต่อไปจะเปิดโครงการที่สี่แล้วนะครับก็ฝากติดตามเพจนะครับวัฒนยูนะครับบางกอกอินเตอร์ไพรส์ที่ดินสไตล์คนเมืองหรือไม่ก็ติดต่อได้อีกช่องทางหนึ่งที่ Facebook ส่วนตัวครับ Beer Story นะครับก็
อ่า
ขอขอขอฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะครับ
ได้ครับผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ตลอดเลยพาดหัวให้ตลอดใครสนใจยังไงโทรมาคุยโทรมา
ครับ
add ไลน์โทรมาอะไรก็ว่ากันไปนะครับจะได้ที่ดินที่ เก้าสิบเก้า งวดไปเรียกว่าผ่อนกันแบบสบายๆในยามเศรษฐกิจอย่างนี้เลยอ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับยังไงก็ขอให้ปิดโครงการได้ภายในหนึ่งวันสองวันเลยอ่าใครสนใจรีบโทรมาการันตีให้โครงการนี้ชัวร์ครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ